โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Pes 2021 นะฮะ เป็นเกมคอนโซลนะผม PC Steam นะฮะ ช่วงนี้โคนามิแจกเยอะ <laughs> แจกยับยับเลยนะผมวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม เปิดของฟรีฮะ เปิดของฟรีใน PC นะฮะ ของฟรีค่อนข้างเยอะนะผม ดองไว้ก็ไม่รู้จะไว้ทำอะไรนะ เปิดไม่หมดนะฮะ นี่บอลดำ6ลูกยังไม่ได้เปิดเลย นะฮะ มีคูโบะด้วยนะฮะ โอเค มีทองอยู่500ทอง จัด iconic ซะหน่อยนะ มา เปิดนี่กันเลยนะฮะ ของฟรีเยอะเหลือเกิน ช่วงนี้ ไม่ได้ค่อยเข้ามาบ่อยด้วย คอนโซลเนี่ยนะฮะ นานๆจะเข้ามาทีนะครับผม นานมากเลยอ่ะนะฮะ จริงๆมันมีกิจกรรม login นะ เกมคอนโซลเนี่ยนะฮะ login รับ eFootball Point นะ อาทิตย์หนึ่งก็ได้ประมาณเท่าไหร่วะ600หรือ900วะนะ ถ้าจำไม่ผิด นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือมันมีตลอดอะ login อะนะ login แคมเปญของ คอนโซลนะฮะ ของ mobile จะเป็นได้ทองใช่ปะได้ทองวันละ10วันละ10ใช่ปะแต่ PC มันจะได้ทองก็ได้นะ ทองก็ได้ แล้วก็มี eFootball Point ด้วยนะฮะ ก็ใครที่มีก็ลอง login กันดูนะฮะ เข้ามารับของฟรีกัน แต่ก็นานๆจะเข้ามาที <laughs> เมื่อกี้ก็ login มาก็ได้รับ300 eFootball Point นะฮะ แล้วก็ ID นี้ก็ลิงก์กับ ID หลักด้วยนะผมก็สะสมไปนะฮะโปรตุเกสว่ะ ข้ามเลยนะฮะ ข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อน ไม่รู้จะดูทำไมนะฮะ มา อันนี้เป็นของฟรีนะผม Premium Agent นะ เหลือ2ใบ เหลือ2ใบ เปิบ อังกฤษฮะ อังกฤษมีลุ้น บอลทองมาว่ะ โอเค ข้ามอย่างเดียว ช่วงนี้ มา ครั้งสุดท้ายสำหรับ Premium Agent นะฮะ เป็นเพจที่ไม่ค่อยมีลุ้นแต่แจกบ่อยนะ ไอ้ Premium Agent เนี่ยแจกบ่อยนะฮะ มา แจกยับยับ ถ้า mobile แจก ไม่ มันก็แจกพอๆกันนะ เหมือนกันเลยนะฮะ แต่คอนโซลอาจจะมีแบบดีกว่านิดหน่อย นะ อาจจะดีกว่าเรื่องที่แบบ login แล้วมันได้ eFootball Point ด้วยไง นะฮะ โอเค แต่เกมคอนโซลก็นั่นแหละ <laughs> ก็ต้องคนที่มีคอมมีอะไรอย่างเงี้ยนะยุ่งยากลำบากนะ ผมเล่น mobile ดีแล้ว นะ มา คูโบะเลยนะผม ทาเคฟุสะคูโบะ ไม่จำเป็นต้องดูวะเนี่ย นี่แหละคือปัญหา ขี้เกียจดูนะ มันให้ดูตลอดนะ ไม่ดูก็ไม่ได้นะ ไม่ดูก็ไม่ได้ ไปฮะ ทาคิฟุสะ เดี๋ยวจะรีวิวกันนะครับผมคุบุนะฮะของฟรีรอบนี้เป็นคุบุน่าจะโอเคนะครองบอลค่อนข้างดีเลยนะตำแหน่ง RMF นะฮะบอลทอง หน้าตาก็ไม่ต้องห่วงนะเรื่องหน้าตาไม่ต้องห่วงโคนามิทำดีอยู่แล้วนะฮะโคนามิทำดีอยู่แล้วเรื่องหน้าตา นะฮะค่อนข้างดีเลย ทาเคฟุสะ นะฮะโอเค มาเรียบร้อยของฟรี แล้วก็มี500ทองเดี๋ยวค่อยเปิดที่หลังแล้วกัน นะฮะมาจัดพวกนี้ก่อน บอลเงิน10ใบอันนี้4เอาบอลดำดีกว่านะฮะบอลดำดีกว่าบอลเงินขี้เกียจเปิดนะผมมันเปิดค่อนข้างยากนะมันไม่เหมือนในโมบายคือกดปุ๊บจิ้มจิ้มจิ้มอันนี้มันต้องใช้จอยไงจอยมันก็คือมันขี้เกียจอะนะ โอเคเราเน้นบอลดำดีกว่าวันนี้นะฮะเราเน้นบอลดำหรือว่าจะเปิดเราดูก่อนแล้วกันนะเชสนี่แน่ๆมีเสื้อขาดด้วยมันเนี่ย ใช่ปะเสื้อขาดปะเมื่อกี้ โอเค หน้าตาก็เหมือนเป๊ะน่าจะเป๊ะเลยว่ามันสแกนมานะ ใช้คนจริงไปสแกนเอาหน้าเลยนะผมโคนามินะฮะมา บอลเงินก็เปิดปะเปิดหมดเลยไม่อยากเก็บไว้ละอย่าเพิ่งแหลกเด้อ จัดยาวๆครับผมข้ามอุ้ยลิเวอร์พูลโอ้โห <laughs> นะ เกต้านะฮะ เกต้า โอเคลิเวอร์พูลมาเลยว่ะสูตรกดข้ามนะ สูตรกดข้าม มา เปิดโอ้ยแมนยู เอ้ยสูตรกดข้ามมันได้ผลนะฮะลิเวอร์พูลแมนยูมาว่ะมาต้าว่ะเฮ้ยเอาเรื่องนี่เปิดเพชรบอลเงินนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหต่อไปน่าจะเป็นแมนซิตี้หรือไม่ก็เชลซีอ่ะ <laughs> สูตรกดข้ามนะลิเวอร์พูลแมนยูมาแล้วเกต้ากับมาต้าข้ามใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้นะฮะเฮ้ย เอาเรื่อง แมนยูลิเวอร์พูล7 ครั้งครับผม เราจะไม่เสียเวลาดูแล้วกันเราจะกดข้ามเลยแล้วกันถ้าเป็นเพกบอลเงินนะ ปึ๊บ ไม่รู้เหมือนกันใครเนี่ย ไปอย่างรวดเร็วนะ ไปอย่างรวดเร็ว ไปอย่างรวดเร็ว แต่ดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องเลื่อนนะผมถ้าเป็นโมบายคือจะต้องเลื่อนมาใหม่ นะฮะมันจะเริ่มต้นใหม่แล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนซ้ายเลื่อนซ้ายแต่คอนโซลไม่ต้องเลื่อนนะผมเปิดตรงไหนอยู่ตรงนั้นนะ เนี่ยเปิดเพกบอลเงินมันก็จะอยู่ตรงบอลเงิน นะอย่างนี้เลยนะก็สบายไปนิดนึงแต่ก็ คือมันกดหลายปุ่มมากมากมากกว่าโมบายอะนะ มาข้าม ย้ำๆไปเลย มา 4 ครั้งครับผมเชี่ยเปิดตั้งนานออกแค่4เหลือแค่4ข้าม เปิดทิ้งเปิดขว้างแล้วผมทีนี้ แม่2 ครั้งแรกไม่อย่างดีลิเวอร์พูลนะแล้วก็แมนยูมาหลังๆไม่หายหมดเลยป่ะ มา ข้ามอย่างเดียวนะฮะ เอ้ยบียาเรียล ข้าม ไป2 ครั้งครับผมสำหรับซิลเวอร์บอลนะฮะ ของโมบายก็ยังเหลือเยอะ อุ้ยทีมอะไรวะเนี่ย ข้ามอย่างเดียว ข้ามอย่างเดียวนะฮะ เหลือ1 ครั้งเปิดให้หมดนะฮะเปิดให้หมด มา ไม่ต้องไปลุ้น ซิลเวอร์บอลไม่ต้องลุ้นนะฮะเราจะมาลุ้นโกบอลกันโกบอลมีกี่ใบบ้าง4 ใบป่ะวะถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะ4 ใบนะฮะดูอีกแหละ มันให้ดูตลอดเลยอะ ดูดิให้ดูเพื่ออะไรเนี่ย มา มี4 ใบนะฮะขอลุ้นหน่อยแล้วกันนะ ขอลุ้นหน่อยแล้วกัน สำหรับโกบอล เปิบ ลีกไหนวะเนี่ยอิตาลีเหรอ อิตาลี บอลทองทองคือทองจริงๆอ่ะนะผมทองคือทองจริงๆนะเนี่ยคือเงาวับ นะโอเค มา ถ้าเป็นบอลเงินก็เงินแบบเงินจริงๆอ่ะนะ เงาแบบเงาเงา นะ ถ้าโมบายทำได้นะโหสุดยอดมากแต่ก็ความจำต้องหนักด้วยเช่นกัน นะอังกฤษก็ผมอังกฤษมีรุ่นบอลดำนะ บอลทองเหมือนเดิม นะ บอลทองเลสเตอร์ซิตี้นะผมโอเค ข้ามอย่างเดียวข้ามอย่างเดียวตรงนี้ นะ ส่งใบครับผมโกบอลนะเราจะได้เปิดบอลดำแล้วก็เปิด iconic moment ของแมนยูนะมีทองฟรีอยู่500มีทองฟรี500นะ มาอิตาลีฮะ บอลดำว่ะเท้าซ้ายยูเวนตุสโอ้โหบอลดำว่ะนะเปิดบอลแทบตายไม่ได้นะพอมาคอนโซลเดี๋ยวบอลดำเตะเฉยเลยนะ ชิเอลินี่ นะผมโอเค ดำมา1นะฮะสวยว่ะ ทำไมรู้สึกเปิดบอลเปิดในเกมคอนโซลมันสนุกกว่าวะทุกคน นะรู้สึกว่ามันอินกว่านะเพราะพวกหน้าตาพวกอะไรเงี้ยมันได้อะนะมันได้ มา อังกฤษอีกแล้วฮะ บอลทองเหมือนเดิม นะเชลซี โอเคคริสเทนเซน นะ ไป มาต่อไปเป็นบอลดำล้วนๆนะฮะ บอลดำล้วนๆ5ใบนะไป5ใบ5ใบ โรนัลโดก็ได้นะ โรนัลโดก็ได้นะ เปิบ สเปนนะผมสเปนเนี่ยมาดริดบาซ่าดิ เท้าเอตเลติโกมาดริดบอลดำ นะฮะโอเค เหมือนซัวเรสว่ะ <laughs> ไม่เหมือนหรอกใช่เลยนะฮะ นี่ ชัดเจนนะผมค่อนข้างโดดเด่นเรื่องฟันนะ <laughs> ค่อนข้างโดดเด่นคือไงหน้าขึ้นมาคือเด่นมาก นะดูดิโอ้โหกลับไปใส่เสื้อบาซ่าเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> ค่อนข้างเด่นนะผมซัวเรสมานะเหลือ4ใบ เหลือ4ใบ เปิบ อังกฤษครับผม อังกฤษขอเป็นคนที่ใช้ได้เลยอะ บอลดำเท้าขวาแมนยู นะเฮ้ยคาวานี่ว่ะกองหน้าทั้งนั้นเลยว่ะ ได้กองหน้านะ คาวานี่เสื้อสวยนะแมนยูชุดนี้ นะเฮ้ยดิชุดนี้ ทีมส่วนใหญ่มีลายหมดเลยนะ นะพวกเสื้อส่วนใหญ่มีลายหมดเลยลิเวอร์พูล ก็มีลายนะลายแบบใช่ป่าวะ ลิเวอร์พูลมีลายป่าวะ ที่มีสิมีมั้งเอ้ยไม่มีลิเวอร์พูลคอเขียวนะปกคอเขียวแต่แมนยูมีลายนะแมนซิตี้ก็มีลายคล้ายๆอย่างเงี้ยอาร์เซนอลก็มีลายนะมาดริดไม่มี บาเยิร์นไม่แน่ใจนะผมแต่ ซีซั่นนี้ทีมที่เสื้อมีลายเยอะนะนะ ปกติจะเป็นแบบแดงล้วนไงแดงล้วน น้ำเงินล้วนฟ้าล้วนอย่างเงี้ย ซีซั่นนี้แม่งลายทีมอยู่ 3-4 ทีมอยู่แมนยูอาร์เซนอลแมนซิตี้แน่ๆและ3ทีมนี้ นะฮะ ลิเวอร์พูลนี่เป็นแถบเขียวนะฮะปกคอแถบเขียว อิตาลีฮะ เท้าขวาสลาตันเหรอ เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยใช่เอ้ยใช่ปะวะ ใช่แหละใช่แหละเห็นเคราอย่างนั้นนะฮะนี่ไงคือ3ครั้งกองหน้าทั้งหมดนะฮะโอ้โห เนี่ยดูดิเอซีมิลานยังมีลายเลยดูดิเป็นลายเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆเห็นไหม คือไม่มีลายกันทุกทีมเลยเว้ยเนี่ยบาซ่ายังมีลายจุดเลย <laughs> บาซ่ายังมีลายจุดเลย นะเฮ้ยปีนี้มันเป็นทีมแห่ง การมีลายเหรอ นะที่เปิดมาทั้งหมดมีลายทั้งหมดเลยวะ ยกเว้นเลสเตอร์เชลซี นะ มา เอซีมิลานก็มีลาย SS ไม่มี แต่หลายทีมมันมีไง เนี่ยแมนยูอีกแล้ว <laughs> มาบ่อยนะ มาบ่อยนะคาวานี่โอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยบอลดำตั้งเยอะ เกือบร้อยกว่าหรือมันเยอะนะคาวานี่ตัวที่2โอ้โห บอลดำทั้งหมดกี่คนนะเนี่ยต้องเช็คไม่เคยรู้เหมือนกันนะว่าทั้งหมดกี่คน บอลดำ ต้องเข้าเช็คตรงนี้แหละ บอลดำทั้งหมดกี่คนวะ128คนนะฮะบอลดำ128คนวะ เยอะนะ เยอะนะ จะเยอะไปไหนนะก็ธรรมดาแต่ผมทีมนึงก็โอ้โห10บวกๆนะบางทีอะนะบางทีมแม่งบอลดำหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย นะฮะโอเค บอลดำ120กว่าคนมา ครั้งสุดท้ายสำหรับบอลดำนะฮะ ขอเป็น ตำแหน่งอื่นบ้างอะ เอาแม่งแต่กองหน้ามาทั้งหมดเลยตัวซ้ำด้วยเฮ้ยฮาเลนซานโช ฮาเลนซานโชได้แน่ เท้าขวา ใครวะ ใช่ปะวะ free agent ใครวะ เฮ้ยซานโชดินี่ไงนี่ไงนะถ้าไม่ฮาเลนก็ซานโชถ้าเป็น free agent ถ้าเป็นบอลดำด้วยนะน่าจะมีแค่2คน นะฮะโอเค นี่เสื้อโคเดมิยังมีลายเลยอีฟุตบอลเนี่ย <laughs> คิดเสื้อลายนะ โอเคมาเราไปจัดเมนยูนะฮะ เราไปจัดเมนยูกัน iconic moment ของแมนยูเปิดฟรีนะครับผมทองฟรีนะฮะเป็นทองฟรีได้จากอีเวนต์อะไรก็ไม่รู้เข้ามาเหอะ <laughs> มีอยู่500ทอง นะ500ทองจัดสิครับ แตกหรือเปล่า <laughs> จะแตกหรือเปล่านะ ปึ๊บ นะไม่แตกข้ามเลยแล้วกันนะขี้เกียจดูอะตรงเนี้ยถ้าไม่ใช่ iconic อะ มันไม่ลุ้นเลยอะ <laughs> ใจอยากได้ iconic ไงนะก็เลยไม่อยากดูคนอื่น มา iconic เท่านั้นที่เราจะดูนะ เนี่ยได้แน่ๆเนี่ยได้แน่ๆได้แน่ๆได้แน่ๆทุย อุ้ยนะเฟรดป่ะ บอลดำบอลดำนะ ยังมีอีเวนต์7ตำนานอีกชุดหนึ่งนะผมยังไม่ได้เคลียร์เลยอีเวนต์นั้น ค่อยว่ากันนะ อุ้ย บาเยิร์น นะนี่คือบัวเต็งตอนแรกไม่ใช่ มาน่าจะอีก2ครั้งปะโอเค อีก2ครั้งเปิดไปเถอะนะ ยังไงก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วเปิดไปเก็บไว้ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะ เผื่อได้เผื่อได้ เผื่อขายดีอะไรเงี้ย <laughs> ขายดี Steam ควรจะซื้อมาเกมเยอะเหมือนกัน มีเงินอยู่ใน Steam 33 บาทนะ <laughs> มาครั้งสุดท้ายฮะ เฮ้ยขายไม่ได้เดี๋ยววะต้องว่าลิงก์ ID คนมีไปแล้วไง ขายก็แย่ดิ <laughs> โอเคผมหมดเลยของฟรีนะฮะ โอเคมีอะไรเปิดหมดช่วงนี้ของฟรีไม่มีแล้ว <laughs> ไม่มีแล้วนะหมดประมาณนี้นะผมแต่มาดูทีมกันดีกว่า ทีมสวยไหมก็ไม่เท่าไหร่ ทีมอยู่ไหนวะ ไม่ได้เข้ามานานเกินนะฮะ เน็ตเวทถ้าตอนนี้เป็นกิ๊กมันก็จะดีเหมือนกันนะ นะถ้าเป็นเรดฟอร์ดมันก็ดีนะ นะโอเค พอเล่นได้นะทีมค่าสปิริต99แล้วทุกคนนะ99แล้วว่ะ นะโอ้โหโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการเปิดของฟรีในคอมนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.